สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้หิมะตก วันนี้หิมะตกไม่รู้จะปั่นจักรยานไปทำงานได้ไหมเดี๋ยวดูก่อนว่าจักรยานมันใช้ได้ไหม ถ้าอากาศเย็นเนี่ยจักรยานแบบว่าโซ่มัน เขาเรียกว่าอะไร โซ่มันเย็น มันจะปั่นไม่ได้ หิมะลงวันนี้เป็นฝนหิมะนะคะลงเดี๋ยวเขาก็จะละลาย เดี๋ยว ขอดูก่อนว่าเราจะปั่นยังไง โอเคไปค่ะไปทำงานกัน วันนี้เข้างานกะ เย็น ปั่นไปเรื่อยๆดีว่าถนนแห้งนะไม่งั้นก็ไม่กล้าปั่นหรอกถ้าถนนลื่นนี่คือล้มเลย เพราะว่าจักรยานเราไม่ได้เปลี่ยนล้อยางเป็นล้อ กันหิมะ กันลื่น แต่ อานเปียกพี่น้องเอ้ย เปียกตูดแล้วเด้อบัดนี้ เปียกตูดแล้ว ถ้าในซอยบ้านถ้าหิมะตกเยอะๆแล้วก็เป็นฝนอย่างเงี้ย เดินไม่ได้เลยนะพี่น้องมันจะแฉะมาก บางวันหิมะตกเนี่ย หนาเป็นคืบเลย ต้องออกถนนฝั่งนี้เพราะว่า ถนนฝั่งนี้ดี เลี้ยวนิดนึง เพราะว่าเราจะเลี้ยวตรงนี้ พาชมวิวข้างทางตึกรามบ้านช่อง จะดูซิว่าเราปั่นจักรยานออกจากบ้านเนี่ยมัน ใช้เวลา กี่นาที พร้อมกับถ่ายคลิปไปด้วย สะเทือนนิดนึงนะเพราะว่า ใช้มือถือถือ <laughs> ใช้มือถือถือ ตรงถนนนี้ไม่รู้จะปั่นยังไง เดี๋ยวนะ เพราะว่ารถเยอะ เดี๋ยวขอเบรกนิดนึง ขอจบคลิปแล้วพี่น้องเอ้ยไปไม่ไหวเพราะว่ามันเป็นถนน ไอ้นี่ติดไฟแดง ปั่นจักรยานข้ามเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุ รถเยอะมากเลยช่วงบ่ายนี่ นะคะจบด้วยเท่านี้นะคะคิโตสไม่มอย